สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอทักทายปราศัยขอพูดคุยก่อนที่เราจะเข้าไปสู่บทเรียนห้องเรียนออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่ท่านผู้ชมนะครับ ชมรายการทีวีตั้งแต่เพชรรามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ไปจนถึง Today Show หนึ่ง สอง สาม นะครับ ไปจนถึงอายุน้อยร้อยล้าน หนึ่ง สอง สุดจัดปนัดดาคุยแซบโชว์นะครับ Business Owner รายการ เอส เอ็ม อี ชี้ช่องเลย คือทุกรายการนั่นแหละนะครับ หรือทุกช่องทางของการเข้ามาเรียนกับดร.ต๋องอินเตอร์นะครับ ที่เราเปิดเรียนออนไลน์ที่ราคาแสนถูกมากๆนะครับ แต่ต้องชี้แจงเรื่องกติกานิดนึงนะครับ ต้อง รบกวนทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ อย่าว่ากวนใจเลยนะครับ ถือว่าทุกคนเนี่ยนะครับ เป็นผู้มีบุญคุณกับผมกันแล้วกันนะครับ ท่านตัดสินใจเข้ามาเรียนกับผมนะอ่ะบุญคุณที่ให้มาก็จะตั้งใจสอนท่านให้ท่านทำเป็น นะโดยเรามีกติกาเล็กๆเล็กๆนิดเดียวนะครับ ที่หลายคนเข้ามาแล้วก็งง แล้วก็บอกทำไมทำไมต้องแบบนี้ทำไมต้องแบบนี้นะครับ เนื่องจากนักเรียนเนี่ยเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่หลักร้อย ไม่ใช่หลักพัน เข้ามาหลักหมื่น เพราะหลักหมื่นเนี่ยนะครับ ท่านคิดถึงจำนวนผู้คนจำนวนมากไหมครับ เราจะไม่รู้ว่าคนไหนเป็นนักเรียน คนไหนเป็นอาจารย์ คนไหนเป็นผู้ปกครองก็มีนะ บางคนเป็นผู้ปกครองก็มาเรียนนะ จ่ายเงินคนเดียวฮะ แต่เรียนทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นนะครับ ในส่วนนี้เราจึงมีสัญลักษณ์ ผมขอเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ก็แล้วกันนะครับ ขณะที่ท่านอยู่ในห้องเรียนเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ของเราก็คือชื่อไลน์ ชื่อไลน์เป็นสัญลักษณ์ว่าท่านเป็นนักเรียน หรือท่านเป็นโค้ช หรือท่านเป็นอาจารย์ ไม่งั้นผมก็จะไปเรียกนักเรียนเป็นโค้ช เรียกโค้ชเป็นนักเรียนนะครับ อ่า ฉะนั้นนะครับ ฉะนั้นในส่วนนี้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับ เรามีกติกาที่ชัดเจนนะครับ ว่าท่านต้องทำตามกติกาผมนิดนึง นิดนึงเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นนะครับ ชื่อไลน์เป็นสัญลักษณ์นะครับ ชื่อไลน์เป็นสัญลักษณ์ของนักเรียนว่าโรงเรียนของเราชื่อ Think Big นะครับ โรงเรียนชื่อ Think Big นะครับ ฉะนั้นนะครับ อ่า นะครับ ตั้งใจนิดเดียวนะครับ ฉะนั้นสัญลักษณ์ของของไลน์ที่ท่านจะเอาเข้ามาเรียน เราเราเรียนในไลน์ในไลน์กลุ่มนะครับ ฉะนั้นสัญลักษณ์ขอให้ท่านนิดนึง ท่านอาจจะเรียนหนึ่งชั่วโมง ชื่อไลน์ท่านก็เป็นไปตามที่เรากำหนด เรียนเสร็จท่านกดออกจากห้องแล้วท่านจะไปเปลี่ยนชื่อไลน์เป็นที่รักที่สุดในโลก ฉันจะเป็นเศรษฐีอัครมหาเศรษฐีอะไรก็ได้ครับ แต่ในขณะที่เรียนเนี่ยเราขอไว้ก็คือว่าชื่อไลน์ให้เรารู้นิดนึงว่าท่านเป็นนักเรียน ข้อที่สองนะครับ รูปบางท่านเนี่ยนะครับ อ่ะมาต่อไปก็คือรูปนะบางท่านเนี่ยมาเป็นนักเรียนแต่เอารูปหมาที่บ้านมาเนี่ยผมผมรู้ว่าท่านรักหมาท่านรักแมวท่านรักลูกแต่ว่าท่านเป็นนักเรียนรบกวนนิดนึงครับเราขอ เอารูปที่ท่านส่งมาให้เราเนี่ยนะครับทำพื้นหลังว่านี่คือกรอบรูปของนักเรียนนะครับฉะนั้นก็ขอกันแล้วเนาะคงไม่โกรธไม่เกลียดบางคนก็ด่าผมด่ายันพระบุรุษเลยนะ ปู่ผมก็ตายไปนานตาก็ตายไปนานยายก็ตายไปนานนี่ด่าพ่อล่อแม่อะไรเงี้ยนะฉะนั้นนะครับนิดนึงผมก็เป็นคนที่อยากจะตั้งใจสอนท่านนะครับท่านอาจจะเป็นนายนายพลนายพันหรือเป็นรัฐมนตรีอะไรเงี้ยครับผมเข้าใจครับผมก็มีฮะนักเรียนมีทุกระดับชั้นมีตั้งแต่เด็กยันถึงอายุ แปดสิบ เก้าสิบ ก็มีนะครับฉะนั้นเราให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะนะครับคงไม่ว่ากันนะครับอ่าถ้าอย่างนั้นนะครับเคลียร์กันเนาะเรื่องชื่อไลน์ นะครับผม นะครับเป็นพ่อของลูก ผมก็มีลูกลูกผมลูกผมก็เป็นลูกผมถ้าผมเปลี่ยนชื่อ ผมยังเป็นพ่อของลูกเหมือนเดิมอยู่เนาะนะครับลูกผมยังเรียกผมพ่อเหมือนเดิมแล้วคนบอกถ้าเปลี่ยนชื่อปุ๊บเขาจะเรียกเป็นนู่นนี่คนยังปกติอยู่นะครับถ้าสมมติเราเป็นเอ่อเป็นครู พอเปลี่ยนชื่อไลน์ปุ๊บเราจะเป็นภารโรงหรือมันไม่ใช่นะเราก็จะเป็นครูเหมือนเดิมถ้าเราเป็นภรรยาเปลี่ยนชื่อไปแล้วก็ยังเป็นภรรยาอยู่ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อไลน์ปุ๊บกลายเป็นสามีมันไม่ใช่นะครับฉะนั้นยังเป็นเหมือนเดิมอ่านะครับโอเคถ้าฉะนั้น กติกาข้อนี้ที่เราขอกันไว้ก็คือขอให้ท่านนะครับ เปลี่ยนชื่อไลน์ เปลี่ยนรูปนะครับป้องกันหลายเรื่องนะครับเพราะว่าบางทีก็จะมีเลยฮะมีมิจฉาชีพเข้ามาผมเจอวันหนึ่งเป็นสิบสิบ ไอ ดี ไลน์ทักเข้ามานะครับฉันเป็นสาวโสดฉันเป็นนายทหารหญิงอยู่อเมริกันฉันต้องการ แต่งงานกับคนไทยอะไรเงี้ยคือไอ้แบบนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะนะครับว่าคุยสักพักเนี่ยเขาจะบอกฉันจะโอนเงินมรดกฉันมาให้เธอต้องโอนค่าธรรมเนียมไปห้าล้านสิบล้านผมว่าแบบนี้อันตรายนะครับในกลุ่มของการเรียนเราก็จะป้องกันเรื่องนี้นะครับเพื่อตัวท่านเองนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันเนี่ยนะครับเราจะไม่ถูก ล่อลวงหลอกลวงนะครับบางคนก็ถูกหลอกลวงให้เสียเงินบ้างอะไรบ้างนะครับคงเข้าใจกติกากันนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกวินาทีเมื่อเข้าห้องเรียนดีๆที่เป็นห้องเรียน Think Big ตลอดระยะเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับสวัสดีครับ